ครับก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการทำวิญญาณนะครับ วิญญาณระดับล่าง แล้วก็วิญญาณระดับกลางนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างทวนของผมนะครับ ก็เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ ด้านล่างนะครับที่เป็นสีอ่าเขียวๆอ่อนๆนะครับ จะมีคำว่าวิญญาณหนึ่งช่วงขั้นตอนนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการทำวินหนึ่งหรือว่าอ่าวินล่างนะครับเนาะนะครับ จะใช้ตัวอ่าลูกแก้วสีเขียวๆวงกลมแบบนี้นะครับ ถ้าแบบที่ผมเอาให้ดูอันนี้ครับจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน มันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่มีโอกาสแตกด้วยจะเป็นเม็ดสีเขียวๆนะครับ แต่ว่าจะไม่มีสีทองทองแบบที่มันวิ่งวนรอบเนี่ยนะครับอ่าจะคล้ายๆแบบนี้นะ แต่ว่าเป็นสีเขียวเดี๋ยวผมจะเอารูปตัวอย่างให้ดูนะครับ ตอนที่ผมไปตัดแล้วนะครับ นี่อันนี้คือตัวคำว่าวิญญาณหนึ่งช่วงขั้นตอนนะครับ เราจะต้องทำตัวบรรทัดนี้นะครับก่อนนะครับนะครับ แล้วค่อยไปทำตัวคำว่าระดับกลางเทพทลายฟ้านะครับ ตัวระดับกลางนั้นก็คือตัวที่เราจะทำการยัดวินระดับกลางนะครับ ตัววินระดับกลางนะครับ มีโอกาสแตกนะครับ ไม่มีตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะใช้ควบคู่กับตัวหินเพลิงนะครับเนาะจะมีระดับล่างกับระดับกลางนะครับ ที่จะเอาไปใช้นะครับ อืมนะประมาณนี้นะครับสำหรับการทำนะครับ อันนี้ตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ผมแถมให้นะครับ เอากำลังอัดคลิปอยู่ กรุณาใช้งานใหม่หลังเข้าเกมขออภัยในความไม่สะดวก อะไรเนี่ย ทุกคน มันเตะผมออก เอาละครับ ทุกคนผมก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้มันบังคับผมออกเฉยๆ <laughs> งงเลยนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ ก็ผมไปเอายันมาแล้วนะ ผมใช้ยันสิบห้านะครับ เดี๋ยวผมมาทวนอีกรอบนะครับ การที่เราจะทำตัว option ด้านล่างเนี่ยนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องทำตัววิญญาณหนึ่งช่วงขั้นตอนก่อนนะครับ ถึงจะไปทำระดับกลางได้นะครับ ก็คือใช้ตัวหินตัวรูปนี้นะครับนะตัวที่มีสีทองทองแบบนี้ก็คือมันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าไม่มีตัวทองทองนะครับ รอบๆเนี่ยครับ รอบๆตัวหินเนี่ยมีโอกาส แตกนะครับ แตกก็คืออาวุธเราจะอยู่ทุกอย่างนะครับ แต่ว่าตัวหินอะไรพวกเนี้ยพวกยันพวกเนี้ยจะหายไปนะครับเนาะนะครับ ต่อไปนะครับ รอบที่สองก็คือการทำระดับกลางนะครับ ก็คือการใช้หินวิญญาณระดับกลางครับ คู่กับตัวหินเพลิงปฐพีนะครับนี่หน้าตาแบบนี้มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งเป็นเพลิงเป็นเพลิงล่างนะครับ จะเป็นอ่า ก็เล็กกว่าอันนี้นะครับ ตัวอันนี้มีโอกาสไม่ติดนะครับ มีโอกาสแตก แต่ก็คือพวกอ่าไอเนี่ยจะหายไปแต่ว่าอาวุธของเรานะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมแถมให้นะครับ ผมเห็นมีคนมาถามเยอะอยู่นะครับ ก็คือสมมุติผมอ่ะยัดตัวระดับกลางไปแล้วเนาะผมทำเทพทลายสี่นะครับ แต่ผมอยากเปลี่ยนนะครับ เป็นเทพทลายฟ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเป็นคำรามสมุทร สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆก็ทำแบบเดิมนะครับ ก็คือมีตัวหินระดับกลางนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวหินที่เราจะเอาไปทำมาใหม่นะครับ เออ คือตัวหินที่จะใช้เป็น option ใหม่นะครับ เช่นตอนนี้เราเป็นทลายสีนะครับ เราจะใช้คำรามนะครับ เราก็ไปใช้ตัวที่เป็นคำว่าคำรามนะครับ แทนทำเหมือนเดิมนะครับ ทับอีกรอบได้นะครับ นี่นะครับ แล้วตอนใช้นะครับ ให้มากดข้างๆโลนนะครับ จะเป็นรูปตัวนี้นะ นี่ นี่ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ อันนี้มันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ปึ๊บ ผมทำเสร็จปั๊บ นี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆ พอทำเสร็จแล้วมันก็จะเป็นตัววิญญาณหนึ่งช่วงขั้นตอนนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปครับ การทำทลายนะครับ หรือว่าวินกลางนะครับ มีโอกาสไม่ติดนะครับ นะครับ เรื่องยันอันนี้ก็ผม ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช้ยันอันไหนนะ ส่วนใหญ่ผมก็ใช้ สิบห้า ยี่สิบ อะไรประมาณนี้นะครับ ผมอันนี้จริงๆอะพูดตรงๆเลย สอง สองชุดเนี่ยมีโอกาสแตกสูงนะ <laughs> ก็เนี่ยครับ มาเราทำให้ดูนะครับ ปึ๊บใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่หินปึ๊บ ปึ๊บใส่ยันนะครับ ถ้าโอเคก็กด ถ้าไม่โอเคก็เริ่มใหม่นะครับ มีโอกาสไม่ติดนะครับทุกคน อันนี้ก็ขอนิดนึง เอ้ย เอาเลยไหมสาม สาม สอง หนึ่ง แทนติดครับ รอบเดียวติดเลย โอเค ก็ถือว่าโล่งใจหน่อย <laughs> นะ เหลืออีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ อาจจะเอาไปขายแหละ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้แล้วนะ อันนี้เอามาเผื่อนะครับ <laughs> นะ ปึ๊บ เนี่ยครับ พอทำเสร็จนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ต้องทำตัวคำว่าวิญญาณหนึ่งช่วงขั้นตอนก่อนนะครับ แล้วค่อยไปทำตัวระดับกลางเทพทลายฟ้านะครับ นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ การทำ full option นะครับ จริงๆมันก็จะมีทำเพิ่มอย่างเช่นพวกอ่าใส่จตุรเทพนะครับ อ่าเดี๋ยวอันนั้นผมจะไว้ในคลิปหน้าละกันนะครับ ตัวคลิปนี้ผมเอาเพียงเท่านี้ละกัน เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเป็นสายฟาร์มนะครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ผมมองว่า เกินพอแล้วนะครับ ใส่แค่วิญญาณหนึ่งช่วงขั้นตอน แล้วก็ตัววินระดับกลางนะครับ เอาอยู่แล้วนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะมีทำเรื่องของเสื้อด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้คอยดูในคลิปหน้าละกันนะครับนะ ยังไงก็ ฝากคลิปของช่องผมไว้ด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมได้เหมือนกันนะครับเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย